Welcome back FA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปสัมผัสหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินขับไล่ multi-role ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในศตวรรษนี้ เครื่องบินที่หลายประเทศต่างจับตามองและถือเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการบินทางทหารระดับพรีเมียมจากประเทศฝรั่งเศส นั่นคือ Dassault Rafale และในวันนี้เราจะมาพูดกันแบบเจาะลึกทั้งประสิทธิภาพ การออกแบบเทคโนโลยีอาวุธและรวมถึงช่วงราคาโดยประมาณที่ถูกพูดถึงในตลาดอาวุธโลก เพื่อให้คุณผู้ชมได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดก่อนจะตัดสินใจว่ามันคือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่คุ้มค่าที่สุดหรือไม่ ในโลกของยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ใบนี้ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Rafale เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีภาคพื้นการโจมตีทางอากาศการสกัดกั้นการลาดตระเวนการเก็บข้อมูลข่าวกรองรวมถึงการโจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในตัวเครื่องบินเพียงลำเดียว จึงไม่แปลกที่หลายประเทศจะมอง Rafale ว่าเป็น One Aircraft for All Mission และจุดเด่นสำคัญที่สุดคือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจพร้อมกันในหลายบทบาท ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ทุกแบบจะทำได้ ดีไซน์ของ Rafale ถูกสร้างขึ้นให้คล่องตัวสูงด้วยรูปทรงแบบ delta wing ผสมกับ canard ซึ่งช่วยให้มันมีความเสถียรและควบคุมได้ดีในทุกย่านความเร็ว Rafale สามารถเข้าโค้งได้คมและรักษาพลังงานในการต่อสู้ทางอากาศ จุดนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้มันมีความน่าเกรงขามในยุคที่การรบในอากาศต้องการความว่องไวและการตอบสนองที่รวดเร็ว ร่วมกับโครงสร้างที่ใช้วัสดุผสมคอมโพสิตซึ่งช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง จึงทำให้ Rafale มีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่เหมาะสมต่อการไต่ระดับและเร่งความเร็วทันที ในด้านอากาศยานและระบบขับเคลื่อน Rafale ใช้เครื่องยนต์คู่ Snecma M88 ให้กำลังแรงขับที่ถือว่าเพียงพอสำหรับการทำงานทั้งบรรทุกอาวุธและต่อสู้ในระยะประชิด จุดเด่นของ M88 คือการตอบสนองเร็วแม่นยำและประหยัดพลังงานกว่าระบบยุคเดียวกันหลายรุ่น ทำให้ Rafale มีระยะเวลาปฏิบัติการในอากาศนานขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันน่านฟ้า การเดินทางไกลหรือภารกิจโจมตีความลึกระบบขับเคลื่อนนี้ยังรองรับสภาพการบินที่กดดันสูง เช่นการบินแบบ supercruise บางช่วงเวลาโดยไม่ต้องใช้ afterburner ซึ่งช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและลดการตรวจจับจากศัตรูในบางสถานการณ์ ส่วนที่ทำให้ Rafale เป็นที่จับตายิ่งกว่าดีไซน์หรือเครื่องยนต์ คือระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การรบยุคใหม่ Rafale ใช้เรดาร์ AESA รุ่น RBE 2AA ซึ่งเป็นเรดาร์ที่มีความสามารถทั้งในการติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกัน ตรวจจับเป้าหมายขนาดเล็กและทนต่อการรบกวนสัญญาณจากศัตรู จุดนี้ทำให้ Rafale สามารถทำงานในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ SPECTRA อันโด่งดังที่ถูกยกย่องว่ามีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงมาก SPECTRA มอบความสามารถในการตรวจจับภัยคุกคามก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวด้วยซ้ำ สามารถแจ้งเตือนคำนวณวิถีการยิง และช่วยนักบินหลบหลีกขีปนาวุธโดยอัตโนมัติ SPECTRA ถือเป็นหนึ่งในระบบที่ทำให้ Rafale ถูกมองว่ามีความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องบินล่องหนบางรุ่น แม้ว่า Rafale จะไม่ใช่เครื่องบินยุคที่ 5 อย่างแท้จริง แต่ความสามารถในการป้องกันตัวเองและหลบหลีกการตรวจจับของมันทำให้หลายฝ่ายมองว่า Rafale ให้ระดับความปลอดภัยที่สูงกว่าหลายๆ เครื่องบินในยุคเดียวกัน เมื่อมองเรื่องอาวุธ Rafale เป็นเครื่องบินที่รองรับอาวุธหลากหลายประเภทอย่างมาก ตั้งแต่ขีปนาวุธโจมตีอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ เช่นเมตอที่โดดเด่นด้วยพิสัยไกลและความเร็วสูง สามารถโจมตีเป้าหมายได้ก่อนที่ศัตรูจะเข้าใกล้ตัวนักบิน Rafale ยังรองรับขีปนาวุธระยะกลางและระยะใกล้หลายแบบ เช่น MICA ซึ่งสามารถยิงได้ทั้งแบบอินฟราเรดและเรดาร์ นอกจากนี้ยังรองรับอาวุธโจมตีภาคพื้นอย่าง SCALPEG ที่สามารถเจาะเป้าหมายสำคัญได้ในระยะไกล เรียกได้ว่าเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่น่ากลัวมาก และยังรองรับระเบิดนำวิถีอัจฉริยะและอาวุธหลายชนิดที่ปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจของแต่ละประเทศที่ซื้อไปใช้งาน อีกจุดเด่นหนึ่งที่ทำให้ Rafale ได้รับความนิยมคือความสามารถในการขึ้นบินจากเรือบรรทุกเครื่องบิน เช่น Rafale M ซึ่งเป็นรุ่นเฉพาะสำหรับกองทัพเรือฝรั่งเศส ความสามารถนี้เปิดทางให้ Rafale สามารถทำภารกิจในทะเลลึกและสนับสนุนการรบจากกองเรือ โดยไม่ต้องพึ่งฐานทัพบนบก ถือเป็นความสามารถสำคัญที่ไม่ใช่เครื่องบินทุกแบบจะทำได้ เรื่องการบำ